กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะในเว็บไซต์ Spesmm เราจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือสแกน QR code เข้ามาใช้งานกันก็ได้เนาะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ
เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดแชร์นะคะใน Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ หากเป็นเพิ่มยอดแชร์กันได้เลยนะนี่แล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะคะเราใช้เป็นบริการแรกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์กันได้เลยนะ เมื่อ Copy ลิงก์แล้วนะคะ ก็ให้นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะคะเวลาเฉลี่ยของเราคือ 8 นาทีค่าใช้จ่ายแค่ 1 บาทจากนั้นให้กดส่งกันได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะจาก 64 แชร์เมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น 138 แชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลย เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองเนาะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เพียงแค่จิ้มลิงก์ก็เข้ามาใช้งานกันได้เลยนะ